สวัสดีครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมฟุตบอลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ วันที่ สอง แล้วนะครับ วันนี้มีอีก สอง คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกว่ากันก่อนเลยครับ ฝรั่งเศสเจอกับโปแลนด์นะครับ ฝรั่งเศสแม้ว่าจะมาเสียรังวัดในเกมนัดสุดท้ายของรอบแรก แต่ว่านั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเปลี่ยนทีมเยอะนะครับ วันนี้ตัวหลักๆจะกลับมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีลู เอ็มบัปเป้ ทางด้านของอองตวนกริสมานรวมไปถึงพวกแนวรับก็จะกลับมานะครับ เตลแอกนองเดส ลาเฟลวาราน พวกนี้มาเป็นชุดตัวจริงนะครับ เจอกับโปแลนด์ที่เราเห็นแล้วนะครับ ว่าในเกมที่มันผ่านมาจุดเด่นพวกเขาอยู่ที่ผู้รักษาประตูเลยครับ วอชิเชสนี่นั่นเหนียวจริงๆนะครับ ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆก็ยังถือว่ามีผู้เล่นที่ชื่อชั้นดีก็จริง แต่ว่า ยังไม่ได้ support กันเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะในแผงเกมรุกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ด้วยความที่ทีมเป็นรองทีมอื่นเยอะ เราก็ไม่ได้เห็นบอลไปหาเขาเยอะนะครับ ดังนั้นเลวันดอฟสกี้ก็อาจจะดูโดดเดี่ยวไปหน่อยในการเล่นให้กับทีมชาติโปแลนด์นะครับ วันนี้มาเจอกับฝรั่งเศสดูแล้วต่ออาต้าน ฝรั่งเศสลำบากมากๆนะครับ ฝรั่งเศสจะมาแบบ เรียกได้ว่าคึกคักแล้วก็พลังในเกมรุกที่ปีกขวาปีกซ้ายนั่นอันตรายเหลือเกินสำหรับฝรั่งเศสผมมองว่ายังไงโปแลนด์ก็ต้านไม่อยู่นะครับ อยู่ที่ว่าจะโดนเยอะโดนน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ฟุตบอลน็อกเอาท์แพ้เยอะแพ้น้อยผมว่าโปแลนด์ก็ตกรอบเหมือนกันดังนั้น ช่วงท้ายๆยิ่งโปแลนด์ตามหลังก็คงจะต้องเดินหน้าเข้าใส่ แล้วความเฉียบขาดในเกมโต้กลับความเร็วของผู้เล่นแนวรุกของฝรั่งเศสผมว่าอันตรายครับ ดังนั้นโอกาสที่จะยิงได้มากกว่า หนึ่ง ประตูมีสูง คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ฝรั่งเศสเลยนะครับ อีกคู่นึงครับ อังกฤษเจอกับเซเนกัลนะครับ อังกฤษเองก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนทีมอีกเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็เชื่อว่าการเล่น สี่ สาม สาม ในเกมนัดที่แล้วเนี่ยเกมนี้ เฮนเดอร์สันอาจจะโดน drop ไปนะครับ อาจจะเป็นเมสันเมาส์มาแทน ส่วนด้านบนเนี่ยโฟเดนแรดฟอร์ด แล้วก็แฮร์รี่เคนยังคงประสานงานกันเหมือนเดิมนะครับ แบ็คขวามีโอกาสที่คีรันทิปเปียจะกลับมาเล่นแทนที่ของไคลวอลเกอร์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าร่างกายของทิปเปียก็กลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับมาเจอกับเซเนกัลที่ก็เราเห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาอาจจะมีปัญหาในแผงเกมรุกพอไม่มีซาดิโอมาเน่แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือผู้เล่นมีการช่วยกันทำประตูมากขึ้นนะครับ โอเคแหละข้างหน้าอิสมาอิลาซาเป็นหัวใจสำคัญในตำแหน่งอื่นๆ ก็มีบูไลเดียนะครับที่พอจะรูปร่างใหญ่แล้วก็พอจะเก็บบอลได้หน่อย ตรงกลางนี่โอเคนะครับ มีผู้เล่นที่เล่นเกมรับดีๆหลายคนก็อยู่ที่วันนี้จะจัดกันมาแบบไหนแนวรับก็นำมาโดย ไคดูคูลิบาลีที่ก็เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษร่วมกับทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างเมนดี้อยู่แล้วนะครับนั้นเกมนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่อังกฤษจะมาเจาะเกมรับของเซเนกัลนะครับยิ่งเป็นบอลที่สูสีบอลที่ใกล้เคียงเซเนกัลก็มีความเขี้ยวในตัวเองอยู่แล้วผมว่าพลังของอังกฤษเองเราเห็นนัดที่แล้วยิงเยอะจริงแต่ว่าเกมนี้ไม่ง่ายเลยครับนั้นคู่นี้ผมมองว่าโอกาสยืดเยื้อโอกาสที่จะต่อเวลา หรือว่าโอกาสที่จะพลิกล็อกนั่นมีความเป็นไปได้นะครับ คู่นี้ผมมองว่าอังกฤษมีโอกาสร่วงตกรอบ มีโอกาสถ้าจะเฉือนจริงๆก็คงหือจับครับ ดังนั้นคู่นี้ขอฟันธงไปที่เซเนกัลนะครับ อย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามทุกช่องทางของผมวาวจารุวัฒน์ด้วยนะครับ wowfootball ทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok ก็ติดตามได้วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ